โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลองเรื่องใบยูคาลิปตัสฆ่าแมลง โดยนายเตชิต ณรงค์เลิศธงชัยเลขที่สิบสี่ เด็กชายรัชตะเหล็กแก้วเลขที่ยี่สิบ เด็กชายรัฐนนท์พายมีเลขที่สิบเก้า เด็กชายภูริธาดาสัพโกศลกุลเลขที่สี่สิบสี่ บทที่หนึ่ง บทนำ หนึ่งจุดหนึ่ง ที่มาและความสำคัญของโครงงาน เกิดความคิดจากที่คณะผู้จัดทำมักนั่งเล่นในสนามหญ้าและประสบปัญหาถูกมดกัดเป็นประจำ จึงเกิดแนวคิดที่จะหาทางกำจัดมด โดยหาทางให้กระทบกับสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด โดยใช้สารสกัดสาร หนึ่งแปด ซีโอไลน์ในใบยูคาลิปตัส หนึ่งจุดสอง จุดมุ่งหมายของการศึกษาค้นคว้า หนึ่ง เพื่อศึกษาวิธีสกัดสาร หนึ่งแปด ซีโอไลน์ สอง เพื่อศึกษาอัตราส่วนที่เหมาะสมของสาร หนึ่งแปด ซีโอไลน์ในการกำจัดแมลง สาม เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของสาร หนึ่งแปด ซีโอไลน์ในการกำจัดแมลง สี่ ฝึกการแก้ปัญหาโดยใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ห้า ฝึกความรับผิดชอบในการทำงาน หก สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ เจ็ด ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ หนึ่งจุดสาม สมมติฐานของการศึกษาค้นคว้า สารในใบยูคาลิปตัสฆ่าแมลงได้หรือไม่ หนึ่งจุดสี่ ตัวแปรที่ต้องการศึกษาค้นคว้า ตัวแปรต้น สาร หนึ่งแปด ซีโอไลน์ ตัวแปรตามความเข้มข้นของสาร ตัวแปรควบคุมปริมาณสารที่ใช้เท่ากัน หนึ่งจุดห้า ขอบเขตของการศึกษาค้นคว้า หนึ่ง การทำสารไล่มดเพื่อทดสอบว่าสามารถไล่มดได้จริงหรือไม่ สอง ความเข้มข้นระดับไหนไล่มดได้ดีกว่า สาม เพื่อส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมให้น้อยที่สุด หนึ่งจุดหก นิยามศัพท์ หนึ่ง มดหมายถึง ชื่อแมลงหลายชนิดในวงฟอร์ ไมไฟเดีย มีหนวดหักข้อศอกปากแบบกัดกิน บนสันหลังของส่วนท้องปล้องที่หนึ่งและสองมีโหนกสูงขึ้น ซึ่งอาจเป็นปุ่มปม หรือแบนเป็นเกล็ด เป็นลักษณะที่สำคัญที่ทำให้แตกต่าง กันต่อแตนและปลวก สอง ยูคาลิปทอลหมายถึงเป็นสารประกอบอินทรีย์ประเภทมอโนเทอร์พีน และอีเทอร์ อีเทอร์วงแหวน มีสูตรเคมีคือ ซี หนึ่ง ศูนย์ เอช หนึ่ง แปด ศูนย์ เป็นของเหลวไม่มีสี หนึ่งจุดเจ็ด ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ทราบวิธีการสกัดสาร หนึ่งแปด ซีโอไลน์ สอง ทราบอัตราส่วนที่เหมาะสมของสาร หนึ่งแปด ซีโอไลน์ในการกำจัดมด สาม ทราบประสิทธิภาพของสาร หนึ่งแปด ซีโอไลน์ในการกำจัดมด สี่ สามารถแก้ปัญหาได้โดยใช้ทักษะทางกระบวนการวิทยาศาสตร์ ห้า มีความรับผิดชอบในการทำงาน หก เกิดความเกิดความสามัคคีในหมู่คณะ เจ็ด ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ บทที่สอง ความเอกสารที่เกี่ยวข้อง โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลองเรื่องใบยูคาลิปตัสฆ่าแมลงในครั้งนี้คณะผู้จัดทำได้ทำเอกสารศึกษาและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องดังต่อไปนี้ สองจุดหนึ่ง ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับใบยูคาลิปตัส ชื่อสามัญยูคาลิปตัส ชื่อวิทยาศาสตร์ยูคาลิปตัส โกลโบลัสลาเบียล วงศ์ วิเชเซียว ลักษณะทั่วไปใบเป็นใบเดี่ยว ออกแบบเรียงสลับเป็นรูปหอกใบใบแหลม กว้าง ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดแปด นิ้ว ยาว สามถึงสิบสอง นิ้ว ใบเป็นสีเขียวอ่อนมีหมนทั้งสองด้าน ใบห้อยลงมีเส้นใบมองได้เห็นได้ชัด มีก้านใบยาว สอง เซนติเมตร ต้น ลำต้นตรง เปลือกหุ้มลำต้น ลักษณะเรียบเป็นมัน มีสีเทาสลับสีขาวและน้ำตาลแดงเป็นบางแห่ง เปลือกนอกจะแตกร่อนเป็นแผ่นหลุดออกจากผิวของลำต้น ดอก ดอกออกดอกเดี่ยวหรือออกเป็นกระจุกตามง่ามใบ มีดอกประมาณ สองถึงสาม ดอก ดอกเป็นสีขาวหรือสีเหลืองอ่อน มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สี่ เซนติเมตร ดอกมีเกสรเพศผู้หลายอัน ดอกเป็นพู่เล็กๆ เหมือนดอกกระถิน เมื่อขยี้ใบดมดูจะมีกลิ่นฉุน ออกดอกเกือบตลอดทั้งปี ผล ผลมีลักษณะเป็นรูปครึ่งวงกลมคล้ายรูปถ้วย ปลายผลแหลม ผลอ่อนเป็นสีเขียว และจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเมื่อแก่ มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สอง เซนติเมตร เปลือกผลหนามีรอยเส้นสี่เหลี่ยมสี่เส้น เมื่อผลแก่ผลจะแยกออกส่วนที่ให้สีคือใบ เปลือก การขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์โดยเพาะเมล็ด การปักชำ และการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ส่วนที่ใช้ใบของยูคาลิปตัส สองจุดสอง อุปกรณ์ อุปกรณ์ หนึ่ง บีเกอร์ ห้าร้อย มิลลิลิตร สอง บีเกอร์ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร สาม กระบอกตวง สี่ เตาให้ความร้อน ห้า แท่งคนสาร หก หลอดหยด เจ็ด เทอร์โมมิเตอร์ แปด จานเพาะเชื้อ เก้า ราวบอททอมแฟลต สิบ ที่จับเทอร์โมมิเตอร์ สิบเอ็ด กระชอน สิบสอง ผ้าขาวบาง สิบสาม กระดาษกรอง สิบสี่ ขวดรูปชมพู่ สิบห้า กรวยกรอง สองจุดสาม น้ำหนักของสาร ปริมาณของพืชที่จะนำมาสกัดร้อนใช้ขนาด สี่สิบ กรัม
ดังหน่อย
บทที่สาม วิธีการดำเนินงาน สามจุดหนึ่ง สารเคมีและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง สามจุดหนึ่งจุดหนึ่ง สารเคมีที่ใช้ในการทดลอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ซีโอไลน์ สอง เอทานอลแอลกอฮอล์ สามจุดหนึ่งจุดสอง อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง หนึ่ง บีเกอร์ ห้าร้อย มิลลิลิตร สอง บีเกอร์ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร สาม กระบอกตวง สี่ เตาให้ความร้อน ห้า แท่งคนสาร หก หลอดหยด เจ็ด เทอร์โมมิเตอร์ แปด ที่จับเทอร์โมมิเตอร์ สามจุดสอง สถานที่งบประมาณและระยะเวลาการศึกษาค้นคว้า สามจุดสองจุดหนึ่ง สถานที่ โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย อำเภอเมือง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สามจุดสองจุดสอง งบประมาณ งบประมาณรวมทั้งสิ้น ศูนย์บาท สามจุดสองจุดสาม ระยะเวลา สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกหก ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด สามจุดสาม วิธีการศึกษาค้นคว้า สามจุดสามหนึ่ง สามจุดสาม การออกแบบการวิจัย เตรียมการ เตรียมสารสกัดจากพืชยูคาลิปตัสความเข้มข้น ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ และ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามจุดสาม แนวทอง เก็บจากอำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สามจุดสามจุดสาม สัตว์ทดลอง หนึ่ง มด เก็บจากอำเภอเมือง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สามจุดสามจุดสี่ การเตรียมสารสกัดจากพืช หนึ่ง เก็บใบยูคาลิปตัสที่ไม่เป็นโรคและแมลงรบกวน สอง ล้างทำความสะอาดตากแห้งให้สนิท และบดให้ละเอียดด้วยเครื่องปั่น สาม ชั่งน้ำหนักแห้งของยูคาลิปตัสจำนวน สี่สิบ กรัม สามจุดสามจุดห้า การทดสอบความเข้มข้นที่เหมาะสมของ หนึ่งแปด ซีโอไลน์ในการไล่กำจัดมด หนึ่ง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มดไม่ตาย สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มดตาย สาม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มดตาย สี่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มดตาย ห้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มดตาย หก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มดตาย สามจุดสี่ ตารางบันทึกผลการทดลอง สามจุดสี่จุดหนึ่ง ผลการศึกษาความเข้มข้นที่เหมาะสมของสาร หนึ่งแปด ซีโอไลน์ในการกำจัดมด ตารางที่หนึ่งผลศึกษาความเข้มข้นที่เหมาะสมของสาร หนึ่งแปด ซีโอไลน์ในการกำจัดมด ความเข้มข้นของสาร หนึ่งแปด ซีโอไลน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จำนวนแมลงที่ตาย ศูนย์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนที่ตาย หนึ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนที่ตาย หนึ่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนที่ตาย หนึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนที่ตาย หนึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวนที่ตาย หนึ่ง ผล สี่จุดหนึ่ง บทที่สี่ ผลการดำเนินงาน สี่จุดหนึ่ง ผลการศึกษาความเข้มข้นที่เหมาะสม หนึ่งแปด ซีโอไลน์ ผลการศึกษาความเข้มข้นที่เหมาะสม หนึ่งแปด ซีโอไลน์ พบว่ามดตายตั้งแต่ความเข้มข้นของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป บทที่ห้า สรุปผลและอภิปรายผลการดำเนินงาน ห้าจุดสอง สรุปผลการดำเนินงาน สาร หนึ่งแปด ซีโอไลน์จากใบยูคาลิปตัสสามารถใช้กำจัดมดได้จริง แต่จำเป็นต้องมีความเข้มข้นตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป จึงสามารถกำจัดมดได้ ห้าจุดสอง อภิปรายผลการดำเนินงาน โครงงานนี้เริ่มขึ้นเมื่อ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกหก ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด โดยใช้งบประมาณทั้งหมด ศูนย์ บาท โดยโครงการนี้เป็นไปตามสมมติฐาน จบแล้วครับ ขอบคุณครับ